ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องที่รัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใน หก จังหวัดนะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ก็จะมีจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดชัยนาท จังหวัดราชบุรี จังหวัดระยอง และจังหวัดขอนแก่น แล้วก็จังหวัดสงขลานะครับ ก็เพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรที่จะมีทั้งคลินิกส่งเสริมการเกษตร คลินิกสหกรณ์ คลินิกดิน คลินิกพืช คลินิกปศุสัตว์ คลินิกข้าว คลินิกประมง คลินิกหม่อนไหม คลินิกบัญชี คลินิกกฎหมายสปก.แล้วก็คลินิกชลประทานรวมถึงคลินิกอื่นๆที่จะมาเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้มาเรียนรู้ แล้วนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาปรับปรุงแปลงเกษตรของตัวเอง ทำให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และในอนาคตจะมีรายได้เพิ่มขึ้น สาม เท่าใน สี่ ปีนะครับ